โช้คหน่วงฝาท้ายรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นของรุ่น Toyota Revo นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องเนี่ยจะมีครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bracket หรือว่าน็อตต่างๆนะครับ ตัวโช้คนะครับ จะเป็นตัวเล็กๆสั้นๆประมาณนี้นะครับ วิธีการติดตั้งนี่ให้เราใส่บริเวณนี้นะฮะ คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับสองตัวนี้นะครับขันน็อตสองตัวนี้ออกนะครับสองตัวนะครับ เป็นน็อตไฟท้ายนะครับ ให้เราใช้ bracket ตัวนี้นะครับ ข้างใครข้างมันนะวางแนบลงตรงนี้นะครับ ส่วนน็อตตัวนี้นะครับให้เราร้อยมาจากข้างในนะครับ ด้วยการถอดไฟท้ายออกมาอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรกนะครับ ไฟท้ายไม่ต้องดึงออกมาเยอะนะครับ ให้ง้างออกเฉยๆก็พอนะ น็อตตัวนี้มันจะออกมารูนี้นะครับ bracket ตัวนี้ให้ใส่ตรงนี้นะครับ ก็คือคลายน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตัวนี้ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผมแนบให้ดูนะครับ ตัวโช้คเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้หน่วงฝาท้ายรถยนต์นะครับของ Toyota Revo นะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ฝาท้าย Toyota Revo เนี่ยมันหนักมากฮะ เวลาปิดไม่เท่าไหร่ครับ แต่เวลาเปิดนะครับ ถ้าบางคนไม่ระวังนะครับ ไม่ประคองไว้นะครับ หล่นกระแทกแบบนี้ฮะ ตัวนี้ขายเป็นคู่นะครับ ซื้อไปหนึ่งชุดเนี่ยก็จะได้เป็นคู่แบบนี้นะครับ ได้ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ อยากจะได้โช้คฝาท้าย Revo ไปใส่นะครับ เวลาบุตรหลานของเรานะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ บางคนเห็นตัวเล็กๆมาเปิดนะครับ มันอาจจะหล่นทับ หรือว่าหล่นกระแทกบุตรหลานของเราได้นะครับ